สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะฮะรถยนต์กระบะ 4 ประตูนะครับ วันนี้ผมเสนอนะฮะ Toyota Hilux Revo ปี 2019 นะฮะกระบะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดาสีดำคันนี้นะครับ สวยงามมากๆอีกเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับ สีดำหน้าหล่อแบบนี้ ครับเป็นไงกันบ้างครับ พาชมรอบคันแล้วสำหรับรถของเรานะครับ กว่าจะถึงมือลูกค้านะครับ เราคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีด้านนอกนะครับ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับ ภายในสะอาด ไมล์ใช้น้อยและที่สำคัญเป็นไมล์แท้นะครับ กับ Toyota Hilux Revo ปี 2019 หน้าหล่อนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับคัน 728,000 บาท คุ้มมากๆนะฮะถูกกว่ารถใหม่ประมาณ 200,000 บาทนะครับ แล้วก็แม็กใหม่ยางใหม่รับประกันให้อีก 1 ปีเต็มนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่นะครับ 0852677704 นะครับผมบริการรับสาย 24 ชั่วโมงนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดทักทายกันมาได้นะฮะหรือว่าแชทมาทักมา inbox มานะครับ เรามี ทางแอดมินเพจหรือว่านะครับคอยตอบสายลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ กับ Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ